สีฟ้าอ่อยอย่างนี้ ผมให้หัวใจน้องไปเลยแล้วกัน นะสีฟ้าอ่อย เปลี่ยนสีอืมเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีแล้วแหละนี่อุ้ย เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Blue Archive กันอย่างเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เลยพี่ก็จะไปเปิดกาชากันอีกแล้วนะครับน้องๆทุกคนพี่ๆทั้งหลายปู่ย่าตายายนะฮะพี่จะมาเปิดกาชากันนะครับวันนี้ซึ่งวันนี้ทางตัวเกมเนี่ยก็ที่จริงก็นานแล้วแหละนะครับแต่ว่าพี่เพิ่งจะมาอัดไงจะมาเปิดก็เป็นกาชาของน้องคนนี้เลยนี่นะฮะตัวอวยนะน้องอารุคือผมอวยมากนะครับอวยจนแบบเนี่ย ทำภาพนี้เลย สาม ดี มาเลยไงคือมันอวยจัด ซึ่งน้องอารุเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในกาชานั้นแต่ว่าในวันนี้พี่จะไม่ได้มาหาน้องอารุแค่ตัวเดียวเพราะว่าเนื่องจากใน meta ตอนนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆ meta ถัดไปล่วงหน้าอีกหลายๆ patch เลยอะนะครับก็จะมีตัวละครเหล่านี้แหละที่มันอยู่ใน meta ตอนนั้นไม่เปลี่ยนคือพี่มีทุกอย่างแหละตัวละครพี่มีทุกอย่างแหละในเกมเนี้ย นะฮะเนี่ยดู พี่มีทุกอย่างแล้วทุกคนยกเว้นตัวละคร พี วี พี คือไม่มี <laughs> คือมีทุกอย่างแล้วยกเว้นโหมด พี วี พี คือจานหมีไม่มีตัวละคร พี วี พี เล่นอะไรกันครับเนี่ยแปลกไหมล่ะ <laughs> ทางน้องอิโอริฮารุนะแล้วก็ป้าชุนหรือว่าเจ๊ชุนของเราคือไม่มีไงประเด็นน่ะนะครับผมก็อยากได้นะคลิปเนี้ยนอกจากตัวของน้องอารุนะแล้วผมก็อยากได้ทั้งสามตัวนี้แหละนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ น้องจะออกกันมานะฮะพี่ขอกราบตรงนี้เลยว่าน้องต้องออกมาแล้วแหละอย่างนั้นคือพี่อยู่ใน
Please.
พี พี ยากแน่
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
คือแรงตอนนี้คือมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากทุกคนคือขึ้นไม่ได้นะฮะเนี่ย arena เนี่ยดูดิอยู่ที่ silver เจ็ดพัน โอ้โห ระดับจานหมีอยู่ที่ เจ็ดพัน มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม คือมันต้องสูงกว่านั้นเจ็ดบาปนี่คือผมเป็นอันดับสองของเกมนะตอนนี้แต่มาเกมเนี่ยอยู่อันดับ เจ็ดพัน มันอยู่ไม่ได้แล้วแหละนะครับผมต้องมาหาตัว พี พี แล้วแหละจังหวะเนี้ยมานะครับผมจะเปิด หกพัน เพชรหรือว่า เจ็ดพันห้าร้อย เพชรก็เดี๋ยวดูก่อนนะฮะถ้าได้ตัวละครที่มันอยากได้จริงๆเนี่ยผมจะหยุดนะครับก็จะหยุดที่ หกพัน ละกันแต่ว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราต้องใช้เลขเจ็ดนำโชคแล้วแหละคือมันต้องออกแล้วแหละนะครับ ส่วนตู้นี้เนี่ยมาชิโร่เนี่ยมันเป็นตัวสาย support ที่ถามว่ายิงแรงไหมก็ยิงแรงแหละฉายานักล่าบังเกอร์ไงคือล่าบังเกอร์ยับยับก็ไม่เปิดแล้วกัน <laughs> นะไม่เปิด นี่เลยเอาเปิดตู้นี้นะครับตู้น้องอารุ ก็มีหวังได้น้องอารุด้วยแล้วก็ได้ตัวละครสามตัวที่บอกไปด้วยนะฮะมีเจชุนมีฮารุนะแล้วก็มีอิโอรินะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะได้นะฮะผมก็ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยทุกคนถ้ายิ่งไลค์เยอะเนี่ยโอกาสที่มันจะออกเนี่ยก็มีสูง
Okay.
แล้วก็คนไหนที่กำลังหาร้านเติมเกมที่ไว้ใจได้ก็ขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยทุกคน Junebiko Shop นะครับบริการเติมเงินเกมมือถือทุกเกมนะครับแล้วก็รวมถึงเกมนี้ด้วยนะครับคนไหนที่อยากดูแพ็กเกจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะ นะครับนี่เลยแพ็กเกจบอกเลยว่าถูกมากแล้วที่สำคัญเลยคือแอดมินเนี่ยคุยง่ายมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สวยมากนะฮะ มาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ เราจะมาลองกันดีกว่าในคลิปนี้นะครับ กับ เจ็ดพันสองร้อย เพชร หรือว่า หกพัน เพชรก็ไปรอลุ้นกันแล้วกัน ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ ขอตัว พี พี บ้างได้ไหม เกม ไปครับผม นี่คือตูมแรกนะฮะทุกคน ขอเป็นสีชมพูเลยได้ไหม ตูมแรกเนี่ย ขอแบบเปิดตัวสวยๆ สวยๆ นี่ไง สีฟ้าอ่อย สีฟ้าอ่อยอย่างนี้ ผมให้หัวใจน้องไปเลยแล้วกัน นะ สีฟ้าอ่อย เปลี่ยนสี อืม เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีแล้วแหละ นี่ อุ้ย สองตัวเลยเหรอ
ごきげんよう。あ、
สองตัวเลยแหละครับน้องอย่าป้ายยาพี่นะฮะ
こっちの言葉の方がより自然か。
คือ พี่รู้ว่าแบบพี่หน้าตาดีนะ แต่ว่าน้องอย่าป้ายยาพี่นะฮะถ้าจะออกมาเนี่ยคือออกมาแบบถ่อมตัวนิดนึง
条件がクリアされました。私たちは今日この瞬間を絆と定義し、
นะเออ
証明することになるでしょう。
ก็ได้น้องนี่ด้วย น้องยูกะมาด้วยตัวแท้งแล้วก็นี่
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เซรีนะ คือน้องเนี่ยเป็นตัวที่เป็น
私がすぐに駆けつけますよ。
main ของทีมหลักผมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัวสาย heal ที่เล่นได้ทั้งหมด พี พี แล้วก็ พี วี อี เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ปั้นแล้วก็คุ้มนะครับตัวนี้ มา
小さいからってなめないで。
โอเครัวๆนะครับ โยชิมิก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสาย special นะ
将来性はご主人様と一緒に楽しい一日を。
อ่าโอเคนะครับ ยาวๆไปทุกคน
ごきげんよう。あ、
บีน่าตัวนี้ลงบอสตัวใหม่ได้นะฮะลงบอส
こっちの言葉の方がより自然かもです。
raid boss ไอบีน่าได้
はじめまして。
มา ตัวแรก ยังไง ยังไง เฮ้ย คุณคุณอ่า โอเค ตัวใหม่ฮิฟูมิก็เป็นตัวสาย
至らない私ですが、よろしくお願いします。
สาย damage ที่มี skill taunt ก็คือเสกนกไป taunt นะครับ แต่ถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ ตัวนี้ก็ไปลงแบบ
ご主人様と一緒に
ลงพวกด่านอะไรนะ
楽しい一日を始めちゃおう。
ด่านที่มันมีลูกกระจอกออกมาเยอะๆอ่ะจำไม่ได้แล้วด่านเงินปะน่าจะด่านเงินไม่ใช่ เป็นด่าน อี เอ็กซ์ พี นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เก่งเลยนะครับ
小さいからってなめないで。
ลงด่านนั้นมา
将来性。
ตัวที่สองสามดาวยังไง เฮ้ย ฮะ ฮะ โอ้ โอ้โห ซีดเลย
ウェイトトレーニングは科学です。
ซีดเลยซึมิเละ ก็เป็นตัว striker ที่แบบ
ミレニアムの最先端の理論が
มันมันเกินแล้วนะทีมผมมันเกินไปแล้ว damage นะครับ
輝きを放つ領域なんです。
แต่ถามว่าดีไหมโอเคไหมก็โอเค เป็นตัวใหม่ แต่ถ้าเลือกได้เนี่ยก็คงไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ตูมแรกเราก็เปิดคลิปแบบสวยงาม โชว์เปลี่ยนสีไปทีนึงไง อึ้งกันไหมทุกคน อึ้งแน่นอนนะฮะ ดูจานหมีด้วย ไปตูมที่สอง อย่าไปกัก มาครับผมตูมที่ สองพันสองร้อย เพชร ไปฮะ ยังไง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลย ให้หัวใจน้องอีกสักทีเผื่อน้องจะออก นี่ไงล่ะ ไม่เปลี่ยนสีเลย อันนี้นิ่ง นิ่งเลยอันนี้ skip โชว์ไปจังหวะนี้
自警団任務の延長ですね。
ขอสองดาวตัวแท้งไม่ได้
トリニティの安全のためな。
นิ่งเลย โอเคมาตูมที่สองก็ จี จี ก็เท่าไหร่ละ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมตูมที่สามมาครับผม ผมจะเปิด หกพัน กว่าเพชรอะไม่รู้ หกพัน เท่าไหร่อะ <laughs> ลืมดู ลืมคำนวณมาด้วยนะครับ แต่ หกพัน กว่าเพชรนั่นแหละ นะ โอเคมา หัวใจอีกรอบ มาครับ มา เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีนี่ครับผม นี่ไง เปลี่ยนสีเก่งอาจารย์หมีเปลี่ยนสีเก่งนะ ยังไงโอเค ฮารุกะตัวแรก
私が自警団任務の延長ですね。
ตัวที่สองอืม ตัวที่สามโอ้โห
ご主人様と一緒に
อาซึนะ
楽しい。
เร็วกว่านี้ไงตัวที่สี่
説明や解説が必要
โคโทรินะครับตัวนี้ก็ไปลงบอสตัวใหม่ได้นะฮะ
ならわゲヘナ学園給食部のジュ
จูริโอเคมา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 โอ้โหเจจูริซ้ำ
ゲヘナ学園給食部のジュリ。ミレニアム学園
โคทามะโอเค
音
อ่ะสองดาว
空彩音です。
ได้ตัวฮิลมานะครับเป็นตัว special
ただいまより先生の支援を担当します。
ตัวนี้ก็ดีนะครับเป็นตัวฮิลที่ดีอีกหนึ่งตัวนะอ่ะโอเคมาตัวลุงสามดาวยังไงตัวอะไรดีกว่าแล้วแต่ในท่านเลยค่ะคือตัวไหนโอ้ฮารินฮารินก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะเอาไปลงพีพีได้ตัวนี้ใช้เป็นสายยิงไงแต่เรามีตัวไอ้นั่นอยู่แล้วอ่ะฮิบิกิอยู่แล้วอ่ะ
もともと私の主はミレニアムそのものだ。今日だけはせ
มันก็
別に協力するつもりはないんだけど。
<laughs> มันก็ทับตำแหน่งกันอ่ะทุกคน เท่นะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรยังไม่ได้ตัวซ้ำนะฮะ
うん、食べ物くれるの？どんなの？
เป็นตัวใหม่
どんなやつ？
ได้อยู่นะฮะตุ่มที่สามตุ่มที่สี่เอ้ยเราเปิดเท่าไหร่แล้ววะลืมเราเปิดไป สี่แปดแล้วก็ห้าตุ่มก็เป็นหก หกพัน หกตุ่มก็เป็น เจ็ดพัน โอเคตอนนี้ตุ่มที่สี่นะฮะไปตุ่มที่สี่ขอเป็นตัวลุงหน่อยอีกสักรอบขอตัว พี พี ขอตัว พี พี หน่อยเกมได้ไหมล่ะ ให้หัวใจน้องไปเพื่อความโก้ มาครับขอตัว พี พี เงียบกิ๊บ นะเงียบกิ๊บเลย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
โอ้โห skip โชว์ มาครับตูมที่ห้าอย่าไปหวั่นตอนนี้อย่าไปหวั่นแล้วนะคือผมต้องมาแล้วแหละ คือถ้าไม่ออกเนี่ยต้องเปิด เจ็ดพัน เพชรนะจาน ยังไงครับ ยังไงครับผมโอ้โหไม่เป็นสีชมพูเลยอะครับน้องๆ คือเป็นสีชมพูหน่อยก็ได้นะเกมเปลี่ยนสีหน่อยเปลี่ยนสี ระดับพักการ เป็นสีฟ้ายับยับ
自警団任務の延長ですね。
โอ้โหเกลือ เกลือยับโอ้โหได้ตัวใหม่มาโอเคตัวนี้ก็ดีตัวนี้เป็นตัวฮิลสองดาวที่ดีมากนะครับน่าจะเก่งที่สุดแล้วมั้งในตัวฮิลสองดาวอะตัวเนี้ย
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
มานะครับนี่คือตูมสุดท้ายแล้วตูมที่หกกับ เจ็ดพันสองร้อย เพชรในตำนานคือเลขเจ็ดนำโชคเนี่ยมันต้องมาแล้วแหละทุกคนนะฮะตัวน้องชุนน้องพีพีทั้งหลายออกมาเถอะนะฮารุนะอิโอริเนี่ยออกมาเถอะนะที่ขอแค่สามตัวเนี้ยตัวใดก็ได้มา แต่ถ้าเป็นเจชุนก็ดีเพราะว่าเป็นตัวแบกไงตอนเนี้ย มาครับผมตูมที่หก ยังไงฮะ ยังไงล่ะไม่เปลี่ยนสีด้วยล่ะเป็นแบบไม่เป็นสีชมพูเลยอ่ะเกม เป็นสีฟ้ายับยับเลยนะ โอ้โหสีฟ้ายับยับ เอาแล้วไง
あの、
เรียบร้อยเลยอ่ะ
私が来ても
โอ้ เกลือยับ
よかったんでしょう。も
อ่ะอย่างนั้นจานก็อยู่ silver ต่อไปนะจานนะไว้ค่อยมีโอกาสหน้าค่อยมาเจอกันแล้วกันนะน้องชุนเปิดที่เผยครั้งหนึ่งไป
おっしゃってください。
เปิดที่เผลอ เขาเรียกว่าจุกหน่อยจุก จุกโอ้โห สีฟ้ายับยับ สีฟ้ายับยับเลย ไม่เป็นสีชมพูเลยสักตูมนึงอ่ะตอนเนี้ย พอเลย พอเลยอย่างนี้พอแล้ว
ご主人様と一緒に
เราเปิดตัวอย่างก๊อต
楽しい一日を始めちゃおう。
จบอย่างไก่โอ้โหพอเลยอย่างนี้พอแล้วฮะ เกลือก็เป็นเป็นสาย พี วี อี ต่อไปแล้วกันจานสงสัยเกมนี้พี่จะไม่เหมาะกับการลง พี พี กลัวพี่จะพังงาดไงเกมเนี้ยคือเบรกไว้ก่อนว่าเฮ้ยจารหมีอย่านะถ้าจานแบบเป็นสาย พี พี เนี่ยจานต้องอยู่อันดับหนึ่งของเกมคือเกมมันกลัวไง ก็พอไว้ก่อนเบรกจานไว้ก่อนนะครับก็นี่แหละมีตัว พี วี อี ทุกตัวเลยนะครับในเกมนี้ยกเว้นสาย พี พี ทุกตัวนะอย่างชอบโอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็เกลือแดกเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้ตัวที่อยากได้ถึงน้องๆจะบอกว่าจารหมีไม่เห็นเกลือเลยจานคือต้องบอกก่อนนะฮะว่าความเกลือของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันคือของพี่เนี่ยตั้งเป้าหมายว่าได้ตัวนี้ถ้าไม่ได้เนี่ยคือเกลือนะครับแล้วก็มันไม่ได้ไงทั้งสี่ตัวเนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับคือเกลือแดกนะฮะโอเคคลิปในวันนี้นะครับก็ขอตัวไปฟอกไตก่อนแล้วกันคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจำคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ